ตอนนี้คุณครูก็ตัดแต่งกิ่งปรงเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีหน่ออยู่ข้างๆนี้อีกหลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆลักษณะ ใบหรือดอกคะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ สวยจริงๆเลย ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะคุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เรามาเจอกันที่สวนค่ะคุณครูก็มีเป้าหมายอีกแล้วกิจกรรมวันนี้ก็เพื่อนๆเห็นไหมคะต้นข้างหลังคุณครูเนี่ยค่ะเป็นต้นปรงค่ะมีอายุน่าจะเกินสิบห้าปีเนี่ยค่ะตอนนี้คุณครูคิดว่า เขาน่ะไม่ได้รูปไม่ได้ทรงนะคะลำต้นของเขาก็จะถูกเบียดบัง ไปด้วยต้นไม้ที่หล่นลงมาร่วงทับบ้างเบียดในการตั้งลำต้นบ้างคุณครูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองมาตกแต่งหรือตัดแต่งกิ่งดูนะคะว่ารูปลักษณ์ที่ เห็นอยู่กับหลังจากที่คุณครูตัดแต่งแล้วจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะค่ะเดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะคะ นี่มีหนอ มีหนอขึ้นนี่ เห็นไหมคะนี่มีหนอขึ้น นี่ นี่อีกหนอ เดี๋ยวเราจะลองลองตัดแต่งดูนะคะว่า ลำต้นเขาสูงนะคะเนี่ย จะลองลองแต่งตรงนี้ ให้โปร่งขึ้นหน่อยเนี่ย เอาในโซนนี้ก่อน จะได้รู้ว่า จะตัดได้สูงแค่ไหน มันมี อยู่หลายกอมากเลยค่ะ อันนี้ โคนต้นเขาสูง สูงมากเลย ก่อนนี้ก็มี เดี๋ยวครูจะลองลองตัดดูก่อนนะคะตอนนี้ก็ไปล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะค่อนข้างจะเปรอะเปื้อนไปกับ ใบไม้เศษดินนะคะที่คุณครูตัดแต่งกิ่งปรงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูว่ากิ่งปรงที่คุณครูตัดนั้นน่ะเป็นอย่างไรบ้างสวยงามแค่ไหนนะคะเพราะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่มัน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 สวนทางกันค่ะงานที่ทำกับการตั้งกล้องมันไม่ค่อยสะดวกคุณครูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาดูกันตอนสำเร็จดีฟ่านะคะค่ะไปดูเลยค่ะนี่ ต้นปรงค่ะตัดแต่งกิ่งปรงเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ
ตอนนี้คุณครูก็
เนี่ยค่ะ แล้วก็มีหน่ออยู่ข้างๆนี้อีกหลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย คุณครูก็อยากจะขยายพันธุ์แต่ก็ยังไม่มีความรู้นะคะ นี่ค่ะ พอตัดแต่งกิ่งแล้วเขาก็จะโปร่ง นี่นี่ค่ะนี่ สวยไหมคะ ต้นปรงค่ะ อายุเกินสิบห้าปีนะคะต้นเนี้ย เพื่อนเดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆดูอะไรอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้คุณครูไปเจอ เดี๋ยวคุณครูจะไปเก็บนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรก ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะ เขาจะมีลักษณะจะเรียกว่าเป็นใบก็ไม่ใช่ ดอกก็ไม่เชิง เมล็ดก็ไม่ใช่ค่ะ คุณครูจะเก็บให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันรูปลักษณ์เป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆเต็มเลยค่ะนี่ แต่ยังหาลำต้นไม่ได้นะคะว่าต้นเนี้ยเอ่อเมล็ดหรือดอกหรือใบอันเนี้ยเกิดจาก ต้นไหนชื่อต้นอะไรนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ ใบหรือดอกหรือเมล็ดค่ะ นี่ เพื่อนๆค่ะ เต็มเลย สวยมากเลยเนี่ย เห็นไหมคะ เขาเป็นกลีบ นี่ถ้าแห้งนะคะ เราสามารถจะเอามา ประดิษฐ์ประดอยทำเป็นอะไรก็ได้นะคะ เนี่ย คล้ายๆดอกเลยนะคะ เนี่ย กลีบดอกอะไรประมาณนั้น แข็งค่ะนี่ เดี๋ยวคุณครูจะไปลองหาดูนะคะ ว่าบริเวณเนี้ยต้นกำเนิดของดอกหรือใบเนี่ย มาจากต้นอะไรนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวถ้าใครทราบก็ช่วยบอกให้คุณครูหน่อยนะคะ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะคะเนี่ย เขามีลักษณะของเอ่อดอกหรือเมล็ดก็ไม่ทราบนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยมากแล้วก็กลีบเขาแข็งมากนะ ค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมา ตัดแต่งกิ่งต้นปรงนะคะ แล้วก็มาเก็บดอกไม้ที่คุณครูไม่รู้จักนะคะ น่าจะเป็น ไม้เศรษฐกิจต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณครูเห็นแล้วล่ะค่ะ แต่ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะ นี่ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ